วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรกับผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่สองโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะสาขาวิชาต่างๆ ทั้งระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า แนวทางในการบริหารจัดการทางด้านการเกษตรเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งคือการใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลเพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างรอบด้าน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก แนวทางดังกล่าวนี้ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างเป็นระบบของทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพราะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลทางการเกษตรจากหลายภาคส่วน ซึ่งจะทำให้สามารถคาดการณ์แนวโน้มราคาและประมาณการผลิตสำหรับเป็นทางเลือกในการเพาะปลูก ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบการขนส่งสินค้าทางการเกษตรที่มีประสิทธิภาพของประเทศเพื่อนำผลผลิตไปสู่ผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว จึงขอให้บัณฑิตทุกคนร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันคิด ให้เข้มแข็งที่จะดำเนินการบริหารจัดการทางด้านการเกษตร ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์สูงสุด เพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงทางการเกษตรกรรม อันเป็นพื้นฐานสำคัญของชาติบ้านเมืองและชีวิต